ค่ะ แกงเผ็ดสับปะรดนะคะ มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แกงใส่ลูกชิ้นนะคะ แล้วก็โรยด้วยพริก เอ่อ ขี้หนูนะคะ เราเก็บจากสวนใหม่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ทานข้าวเช้ากันนะคะ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงแล้วค่ะ โอเค เราไปทานกับข้าวสวยกันนะคะ ร้อนๆค่ะ อร่อยค่ะ แนะนำเมนูนี้นะคะเพื่อนๆ เมนูอร่อยค่ะ กินแกล้มกับพริกขี้หนูนะคะ สดๆเลย โอเคค่ะ